สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถือทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ กับเจ้าตัว Samsung Galaxy A07 4G นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Samsung Galaxy A06 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Samsung ในปี 2026 นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A07 มากับราคา 2,290 บาท จากราคาเต็มคือ 2,999 บาทนะครับ และพี่ก็ทำการกดสั่งซื้อกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A06 5G มากับราคา 2,290 บาท จากราคาเต็มคือ 4,499 บาทนะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่พี่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปส้มหรือแอปฟ้า หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยแน่นอน ซึ่งพีก็กดสั่งที่ใต้คลิปนี้นะครับผม มาดูว่าทั้ง 2 ตัวในการดีไซน์ของตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้างในการออกแบบและก็ความสวยงามนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องโมเดลกล้องให้มา ถือว่าทั้ง 2 ตัวมีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยผม กับมือถืองบ 2,290 ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงนะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวด้านหลังผม แล้วก็ลวดลายนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือตัว A07 4G นะครับ ในการออกแบบหรือว่าในการเก็บ detail ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลย ตัวนี้ให้มาน้ำหนักเพียง 184 กรัม กับความบางให้มา 7.6 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าทำความบางทำตัว body น้ำหนักออกมาได้ดีพอสมควร ในส่วนตัว A06 5G ให้มากับความบาง 8 มิลลิเมตร กับตัวน้ำหนักให้มา 190 กรัมนะ ก็ถือว่าน้ำหนักในการพกพาก็ถือว่าพกพาได้ง่ายพอสมควรเลย ทั้ง 2 ตัวนี้คือความบางของตัวเครื่องนะครับ นี่ให้เปรียบเทียบดูเลยว่าทั้งคู่สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างที่ปุ่ม power ได้นะครับ นี่ปุ๊บแตะออกมา อันนี้ก็แตะออกมาในการสแกน ซึ่งบอกเลยว่าทั้งคู่สามารถทำการปลดล็อกมีความรวดเร็วในการปลดล็อกพอสมควรเลย ซึ่งพี่ใช้งานมาA07 กับ A06 5G ถือว่าปลดล็อกมีความ smooth จริงครับ มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรามา ด้านบนก็จะมีรูไมโครโฟนให้เรามานะผมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวลำโพง 1 ตัวพอร์ต Type C กับรูหูฟัง 3.5 ตำแหน่งทุกอย่างคืออยู่เหมือนกันหมดเลยนะครับผมแบตเตอรี่ก็ให้มาเท่ากันกับแบตทั้ง 2 ตัวคือ 5,000 มิลลิแอมป์อพร้อมด้วย fast charge ให้มา 25 วัตต์ ก็ถือว่าแบตนะครับอยู่ได้ 1 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทั้ง 2 ตัวถือว่าเพียงพอแน่นอนนะครับนี่อันนี้คือเรื่องของตัวสเปค แล้วก็การดีไซน์เนาะก็ถือว่าทำออกมามีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยกับทั้ง 2 ตัวนี้ผมซึ่งพี่ใช้งานมาคือเป็น the best จริงกับความคุ้มค่ากับงบ rate ที่ไม่เกิน 3,000 เนาะสามารถรองรับอันนี้คือ 4G 2 ซิม อันนี้คือ 5G 2 ซิมนะครับนี่ อันนี้คือหน้าจอให้เรามากับสีสันที่ทุกอย่างคือเหมือนกัน หน้าจอ 6.7 นิ้ว กับหน้าจอ refresh 90 Hz touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงในการกดในการ touch นะครับ กล้องหน้าให้มา 8 ล้านเท่ากันกับความคมชัดนะครับผม กล้องหลังก็ให้มากับความคมชัดที่เท่ากันเช่นกันนะผมตัวนี้ 50 ล้าน ค่า f 1.8 เท่ากัน ทุกอย่างคือเหมือนกันนะ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังสามารถทำการถ่ายวิดีโอ 1080p 30 เฟรมได้นะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมา A07 และ A06 5G ก็ถือว่า perfect มากเลยนะครับ นี่ touch screen นะครับผม มันมีความ smooth ในการกดเลยทั้ง 2 ตัวนี้ผม ซึ่งหน้าจอก็ใช้เกรดสีที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน หรือว่าเปรียบเสมือนตัวเดียวกันนะครับผมตัวนี้เนาะสำหรับคุณสมบัติของการใช้งานเกรดสีของหน้าจอนะครับผมอันนี้คือสีสันของหน้าจอผมถ้าพีทำการเปิดสูงสุดนะผมของแสงหน้าจอนี้ อันนี้พีทำการเปิดสูงสุดถือว่าแสงหน้าจอถือว่าทำออกมาในการสู้แสงมีความสวยงามพอสมควรนะผม touch screen ก็มีความ smooth ในการกดในการ touch กับหน้าจอความคมชัดให้เรามา HD พัดนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้นะครับนี่ ถือว่า UI มีความ smooth แล้วก็ทุกอย่างคือเหมือนกันนะ กับตัว UI กับหน้าจอกับขนาดกับฟังก์ชัน ก็คือเปรียบเสมือนเดียวกัน แต่ถ้าใครชอบ CPU ที่มีความเร็วความแรงก็ไปตัวนี้อันนี้ให้มาเป็น CPU คือ Dimensity 6300 6 นาโนเมตร อันนี้ก็ให้มาแรงเหมือนกันแต่ support ขึ้น 4G ผมตัวนี้ Helio G9 นะครับผม 6 นาโนเมตรเช่นกันถือว่า CPU ทั้งสองตัวทำออกมามีความใช้งานได้ติดนิ้วดี มีความเร็วความแรงจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าเพียบพร้อมจริงครับ กับทั้ง 2 ตัวนี้ อันนี้คือ UI ในการตั้งค่านะครับผมนี่ครับ ก็จะมีให้เรามาเช่นในการเชื่อมต่อ ก็สามารถทำการใช้งานในการเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชัน5 แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ทั้งตัวในการเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือในการแชร์ Hotspot ก็แชร์ได้ทั้งเป็นตัวนี่ผมขึ้นสัญญาณ Wi-Fi ส่วน4และ Wi-Fi 5 ในการแชร์ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือการตั้งค่าที่บอกว่าเปรียบเสมือนเดียวกันเลยผมในการตั้งค่านะครับ นี่อันนี้คือความเลื่อนไหลนะครับ ก็ถือว่ากดแล้วมันมีความ smooth ติดนิ้วดีพอสมควรเลยผมอันนี้เสียงก็ลำโพงหนึ่งตัวเหมือนกัน แล้วก็ในการตั้งค่าจอภาพปรับเป็น auto หรือว่าปรับเป็นธีมสว่าง แล้วก็ธีมมืดทั้งสองตัวถือว่าในการปรับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรแล้วก็ปรับในการใช้งานในการแบบกดเวลาหน้าจอปรับได้เป็น 30 นาทีทั้งคู่ปรับได้นะครับนี่อันนี้คือในการใช้งาน ซึ่งพี่รู้สึกว่าทำออกมาดีมาก อันนี้คือการปรับตัวอัตรา refresh ปรับเป็น 60 เฮิรตซ์แล้วก็ปรับเป็น 120 เฮิรตซ์ทั้งคู่สามารถทำการปรับได้นะครับผมในการปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอนะครับนี่ ถือว่า UI ออกมาได้ดีพอสมควรเลยอ่ะ อันนี้แบตเตอรี่ก็ให้มา 1 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แล้วก็มี Wallpaper แล้วก็สไตล์ตัวนี้ก็มีให้เรามาในการปรับแต่งปรับตัวธีม ปรับตัวจานสีตัวนี้ก็มีให้เรามาครับผม อันนี้คือ UI พี่ชอบมากกับตัว UI รู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการปรับแต่งพอสมควรนะครับผมตัวนี้ อันนี้คือการปรับแต่งตัวจานสีครับผมที่เราตั้งค่ามาให้ตรงกับตัว wallpaper ของเรานะครับนี่โอ้ถือว่า UI ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยก็ปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือหรือว่าสแกนใบหน้าตัวนี้ก็มีให้เรามา แล้วก็คุณสมบัติขั้นสูงก็เหมือนกันเลย มีปุ่มด้านข้าง Multi Window ได้ใช้งานแบ่งหน้าจอได้ มีอันนี้ตัว A06 นะ 5G จะมี Galaxy Avatar ในตัว A07 ไม่มีนะครับผมอันนี้คือ Dual Manager กับมีการแอปที่เหมือนกันเลยนะครับนี่อันนี้คือคุณสมบัติของการตั้งค่าคือเหมือนกัน ปัจจุบันทั้งคู่ผมให้มาเป็นตัว Android นะครับผมอันนี้คือ Android 16 กับตัว One UI เวอร์ชัน8.0 อันนี้ Android 15 กับตัว One UI เวอร์ชัน7.0 ซึ่งหมายว่าทั้ง 2 ตัวนี้สามารถทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่คือ Android 16 ได้นะครับนี่อันนี้ก็อัปเดตได้นะครับ คือบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวอัปเดตจาก Android 15 มา Android 16 ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งปัจจุบันตัวนี้ก็ทำการอัปเดตเป็นตัว Android 16 ได้แล้ว ถือว่ามีความไหลลื่นและคุณสมบัติก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับทั้งสองนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะ ถือว่าอัปเดตมาอัปเดตได้ง่าย คือณปัจจุบันคือเป็น Android 16 ได้นะครับผมในการอัปเดต A07 ก็อัปเดตได้นะครับบอกเลยว่าสุดจริงนะครับผมอันนี้คือความ smooth อันนี้คือ UI นะครับผมนี่ครับในการแบ่งหน้าจอดูคือใช้งานได้ง่ายมาก คือพี่รู้สึกว่ามันมีความ touch แล้วก็มีความ smooth ได้เร็วจริง คือบอกเลยว่ากดเข้าแอปไม่ได้แตกต่างกันมากเลยในการให้ผม อันนี้คือ Multi Window นะครับ นี่ โคตร smooth เลยอะ ถือว่า UI ทำออกมาได้ friendly ต่อผู้ใช้งานจริงนะผมตัวนี้นะครับนี่ตั้งต่างก็มีให้เรามาความเร็วบอกเลยว่าเข้าแอปความเร็วไม่ได้แตกต่างกันมากเลยในการใช้งานจริงนะครับผมกับทั้งคู่นี้นะครับนี้บอกเลยว่า work แล้วก็สามารถทำการใช้งานในการแบบว่าเดี๋ยวผมแบ่งตัวนี้ด้วยนี่คือแบบแบ่งหน้าจอของแอปพลิเคชันของตัวแอปกล้องก็แบ่งได้ด้วยถือว่าทั้ง 2 ตัวทำออกมาในการแบ่งหน้าจอในการเข้าแอปถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากนะครับผมกับทั้งสองนี้มาดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องทั้ง 2 ตัวนี้ผมหลังจากที่ทำการใช้งานมานะครับผมอันนี้คือกล้องหลังนะครับ นี่ ถ่ายที่ความคมชัด 50 ล้านทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้พี่ก็ถ่าย 50 ล้านทั้งคู่นะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็ 8 ล้านให้มาเท่ากัน อันนี้พี่ถ่ายที่ความคมชัดเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมด สีสันของหน้าจอ พี่ก็ปรับเท่ากันหมดนะครับ นี่อันนี้คือการแสดงผลของกล้องนะ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจว่าตัวไหนมันน่าซื้อและสีสันสวยผม ส่วนตัวถือว่าทำออกมาดีมาก อันนี้พี่ทำการเลื่อนมือถือเร็วเกินไปนะครับผม นี่ อันนี้สีสันก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับผมในการเก็บ detail นะครับ อันนี้พี่ขอถ่ายที่ฟังก์ชันที่สีเดียวกันก่อน ผมบอกเลยว่าตัวกล้องก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกกับสีสันของการใช้งานนะนี่คือการถ่ายที่คุณภาพสีสันเท่ากันนะครับ ก็ถือว่าเอาตรงนะ A07 ก็ถือว่าเก็บ detail ดีมาก แต่ A06 อาจจะเก็บ detail แบบคือสีก็สวยทั้งคู่แหละ แต่บอกเลยว่ากล้องใหม่ของ A07 ทำออกมาได้ดีพอสมควร ถ้าใครชอบตัว 5G CPU แรงพี่รู้สึกว่า A06 5G ถ้ามีของนะ รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยเพราะว่าคุ้มจริงนะครับนี่พี่ก็ไปสัมผัสมาในการก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับทั้งสองนี้แล้วก็มีแกลเลอรี่ให้เรามาเสริมจากแอปกล้องก็มีให้เรามาเนี่ยผมพี่ก็ไปสัมผัสมา กล้องหน้ากล้องหลังบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันมากในการใช้งานจริง ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่า work มากกับตัวทั้งสองตัวนี้ผมครับ A07 กับ A06 5G นะผมกับงบที่เท่ากันบอกเลยว่าคุ้มจริงสำหรับการเล่นเกมนะครับผมเกม ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาทั้ง 2 ตัวออกมาได้อย่าง Perfect จริงถ้าใครเล่นเกมจัดเต็ม CPU ที่แรงกว่าตัว Dimensity 630 ก็แรงกว่าแน่นอนนะครับแต่ G99 ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับผมในการใช้งานจริงๆนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกผมเกม PUBG กลางๆ ก็เพียงพอ Genshin Impact ต่ำๆกลางๆ ก็เพียงพอ ROV สูงสุดบอกเลยว่าสบาย Free Fire สูงสุดทั้งคู่สบายหายห่วงแล้วก็สามารถรองรับในการใช้แอปพลิเคชันศูนย์ไทย ทั้งคู่สามารถรองรับได้หมดนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการ support กับมือถืองบ 2,290 บาท ก็ถือว่าคุ้มจริง พี่จะขอปักตะกร้าในการสั่งใต้คลิปนี้ให้ หรือที่ลิงก์ใต้คลิปทางแอปฟ้าหรือแอปส้มกับโปรโมชั่นล่าสุด คือคุ้มจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีและกดติดตามช่อง PrePlay ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ